สุดอาลัย ศรีบาน ซุปเปอร์โจ๊ก จากไปอย่างสงบ แห่โพสต์ลา ดาวตลกลาลับไปอีกดวง วงการตลกสูญเสียศรีบาน ซุปเปอร์โจ๊ก อดีตดาวตลกหนึ่งในคณะซุปเปอร์โจ๊ก หลังเสียชีวิตด้วยอาการป่วย วันที่ สาม พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจ เฟซบุ๊ก แฟนเพจสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย โพสต์แจ้งข่าวว่า ศรีบาน ซุปเปอร์โจ๊ก อดีตดาวตลกหนึ่งในคณะซุปเปอร์โจ๊ก ได้จากไปอย่างสงบหลังจากป่วยเป็นภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ เมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาต่อมาเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนด้วยอาการปอดติดเชื้อ โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม ก่อนจะจากไปในเวลาต่อมา ทั้งนี้ขอเชิญร่วมงาน ณ วัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เวลา สี่โมงเย็น ต่อมาเอเชิญยิ้มโพสต์ระบุว่า ดาวตลกดับลาลับไปอีกหนึ่งดวง ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวนะศรีบานซุปเปอร์โจ๊กด้วยครับลาก่อนครับน้าบาน ความน่ารักและฝีไม้ลายมือการแสดงตลกของน้าบาน จะยังคงตราตรึงในความทรงจำของแฟนตลกไทยไปอีกนานแสนนาน นอกจากนี้เพจนคร สี่สิบห้า อัญวุฒิโพอำไพ ได้โพสต์ข้อความว่า อาร์ ไอ พี ตลกศรีบานซุปเปอร์โจ๊ก พี่เคยสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับคนไทย หลับพักผ่อนให้สบายนะครับ พวกเราขอแสดงความเสียใจ อย่างไรก็ตามทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด